สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันคลิปนี้มาดูกุมพันจะเชื่อมมันค่ะ เชื่อมมันเทศค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มันเทศ มันนี่มันเทศอันนี้สีเหมือนแครอทเลยค่ะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน ใส่เกลือ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำดื่มสะอาด ใส่ให้ท่วมนะคะ หนึ่ง ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ พันมิลลิลิตร พันมิลลิลิตร กิโลเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะนั้นกุมพันจะใส่น้ำ หนึ่งลิตร ถ้าสามกิโล สามกิโลก็ใส่น้ำสองลิตร ใส่น้ำเชื่อมด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป สี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ ครึ่งถุงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เชื่อมไฟอ่อนๆนะคะ เชื่อมไฟอ่อนๆ เชื่อมไฟอ่อนๆกับ เอฟ ซี ค่ะ มันเชื่อมมันเชื่อมมันเทศค่ะ นี่ค่ะ มันเทศหนึ่งกิโลกับ หนึ่งกิโลสามขีดค่ะ เอฟ ซี ค่ะหนึ่งกิโลสามขีด ใส่น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมใส่น้ำเชื่อมสี่ร้อยมิลลิกรัม สี่ร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำเชื่อมสี่ร้อยมิลลิลิตรน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม เชื่อมไฟอ่อนๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคมพันจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะมาดูการเชื่อมมันเทศค่ะนี่ค่ะ มันเทศมันแครอทค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะสีมันแครอทเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสู้ๆเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งคมพันเชื่อมมันค่ะ เชื่อมมันเทศค่ะพี่น้องเดี๋ยวคมพันมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาดูค่ะมันเชื่อมค่ะ เอฟ ซี ค่ะมันเชื่อมมันเชื่อม มันเทศเชื่อม มันเทศพันแครอทค่ะดูค่ะ สีมันแครอทเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยสวยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะนะคะ สวยงามเลยค่ะมันเชื่อม มันเทศเชื่อมกับ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ